สวัสดีนะครับ เพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่าน วันนี้มาพบกับรายการเกาะติดเทรนด์ทอง Gold Weekly กับเว็บไซต์ เอส ซี ที โกลด์ ดอท คอม และช่อง YouTube SCT Gold Trader รายการที่สรุปความเคลื่อนไหว ภาพรวมการลงทุนทองคำตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา พร้อมคาดการณ์แนวโน้มการลงทุนทองคำที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ ไม่พลาดทุกข่าวสารทองคำ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ช่อง SCT Gold Trader ทันทุกข่าวสาร เกาะติดเทรนด์ทองในทุกสัปดาห์แบบนี้กันนะครับ โดยวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณพิพัฒน์ วชิรลาภไพฑูรย์ กรรมการผู้จัดการบริษัท Synergy Commodity Trade จำกัด หรือ SCT Gold ร่วมวิเคราะห์ทองคำสัปดาห์นี้กันนะครับ สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Gold Weekly นะครับ สวัสดีครับคุณพิพัฒน์
ครับ สวัสดีครับ
ครับ วันนี้มีคำถามหลักๆอยู่ สี่ คำถามนะครับ เริ่มที่คำถามแรกนะครับ ตัวเลขเศรษฐกิจในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ สนับสนุนราคาทองค่อนข้างมากพอสมควรนะครับ มีความเป็นไปได้มากแค่ไหนนะครับ ที่แนวโน้มจะคงอยู่ครับคุณพิพัฒน์
สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ตัวเลขของตัวเงินเฟ้อของสหรัฐเนี่ย ซึ่งมีผลกระทบต่อราคาทองเนี่ย เอ่อ ปรับตัวลดลงนะครับ ถ้าเทียบหนึ่งปีที่ผ่านมา ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ เอ่อ เป็นบวกกับตลาดทองนะครับ เพราะว่าถ้ามีการขึ้นของตัวเงินเฟ้อเนี่ย เฟดเนี่ยก็จะใช้เป็นข้ออ้างในการที่จะขึ้นดอกเบี้ยนะครับ ตอนนี้ความเป็นไปได้เนี่ยในระยะยาวเนี่ยเราต้องมาดูตัวหลักก็คือตัวของราคาน้ำมันนะครับ ราคาน้ำมันเนี่ยนะครับ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีการปรับลดลงอย่างมีนัยยะนะครับ ก็เลยคลายกังวลเรื่องตัวตัวเลขเงินเฟ้อนะครับ เราก็คาดว่าเออราคาน้ำมันเนี่ยกับความผ่อนคลายของเรื่องสงครามนะครับ ที่ไม่ขยายวง ก็เลยคาดว่าตัวน้ำมันนะครับ แล้วเงินเฟ้อเนี่ยน่าจะลดลง แล้วก็เลยจุดพีคไปแล้วนะครับ ก็เป็นบวกกับทองในระยะยาวครับ
โอเคครับ แล้วตัวทอง spot ที่ขึ้นมา test สองพัน เหรียญต่อออนซ์เนี่ยครับ ในเชิงเทคนิคแล้วมีโอกาสที่จะผ่านไปได้มากน้อยแค่ไหนครับ
ครับ ราคาทองโลกนะครับ เอ่อ ปรับตัวขึ้นนะครับ อย่างรวดเร็วเลย เป็นการ rebound ชุดที่สวยงามมากนะครับ ขึ้นไป test ที่ สองพัน เมื่อคืนวันศุกร์นะครับ ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ซึ่งเป็น เอ่อ แนวต้านที่สำคัญนะครับ ก็ปรากฏว่ามีแรง แรงขายเทกำไรลงมา นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสัปดาห์นี้ค่อนข้างสำคัญมากในเชิงเทคนิค โดยเฉพาะ หนึ่งถึงสอง วันนี้ถ้าราคาทองยืนเหนือ สองพัน เหรียญได้เนี่ย ราคาทองจะเป็นทิศทางบวก หรือขึ้นต่อไปนะครับ ในทางกลับกันถ้าทองไม่สามารถยืน สองพัน ได้ นะครับ โดยเฉพาะตรงแถวแนวรับแถว หนึ่งพันเก้าร้อย เจ็ดสิบถึงแปดสิบ นะครับ ถ้าราคาทองหลุดตรงนี้ไป ราคาทองจะลงไปพักฐานต่อที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ หรืออาจจะโหลดลงไปที่ หนึ่งพันเก้าร้อย หรือ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ได้เลย
ครับผม แล้วก็ในปีหน้านะครับ เหมือนนักลงทุนเขาจะคาดว่าเฟดมีโอกาสหั่นดอกเบี้ยนะครับ ดอกเบี้ยมันจะเริ่มเป็นขาลงเลยไหมครับ คุณวิพัฒน์ในปีหน้า
ครับ ถ้าเราดูจาก Fed Fund Rate นะครับ ของเฟดณตอนนี้ นะครับ เอ่อ ตลาดเนี่ยเริ่มเชื่อมั่นแล้วว่า ตัวเลขเงินเฟ้อที่ลดลง นะครับ จะทำให้เฟดเนี่ยไม่ขึ้นดอกเบี้ยในปีนี้ละ อันที่หนึ่ง และอันที่สองเนี่ย เฟด นะครับ ตลาดเริ่มเชื่อกันว่าเฟดเนี่ย จะเริ่มหั่นดอกเบี้ยหรือลดดอกเบี้ยนะครับ เอ่อในช่วงเอ่อเร็วสุดก็คือช่วงสงกรานต์นะครับ เอ่อถ้าช้าหน่อยก็คงเป็นช่วงกลางปีหน้า มันก็จะเป็นโอกาสที่ดีของตลาดทอง นะครับ ที่จะทองจะได้ขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อคิดว่าจากนี้ไปเนี่ยตลาดก็จะจับตาดู ตัวเลขของ เงินเฟ้อการจ้างงานเป็นหลักนะครับ ซึ่งตอนนี้ช่วงสัปดาห์ ที่ผ่านมานะครับ ทองเนี่ย ถึงขึ้นได้แต่ก็ยังไม่มีบทบาทที่สำคัญเพราะว่า เม็ดเงินทั้งหมดเนี่ย ไหลเข้าไปที่ตลาดหุ้นสหรัฐจะเห็นได้ว่าราคาของเอ่อ เอส แอนด์ พี หรือดาวโจนส์เนี่ย ขึ้นมา หลายวันทำทำทำการเลยนะครับ แล้วก็ค่าเงินด้าค่าเงินดอลลาร์ก็อ่อนค่าลงนะครับราคาทองเนี่ยถึงขึ้นมาเนี่ยก็ยังไม่สามารถยืน สองพัน เหรียญได้ นะครับเอ่อทองก็เลยเอ่ออยู่ในจุดที่ตรงเป็นกลางๆอยู่นะครับ เอ่ออีกปัจจัยหนึ่งที่ตอนนี้ตลาดกำลังจับตาดูก็เรื่องภาระหนี้นะครับที่ต้องผ่านสภากัน นะครับซึ่งก็กำลังอยู่ใน ส่วนของการที่ถกเถียงกันแต่คาดว่าเอ่อเรื่องหนี้นะครับ น่าจะผ่านสภาได้ นะครับ ถ้าผ่านไม่ได้ก็อย่างน้อยเขามีวิธีในการที่จะ ขยายเวลาต่อไป นะครับแต่ในระยะยาวแล้วเนี่ย เรื่องความความกังวลที่จะเป็นหนี้ นะครับงบประมาณระดับสูงของสหรัฐเนี่ยจะเป็นผลบวกกับทองนะครับก็คือสรุปว่าทองเนี่ย นะครับในระยะสั้นน่ะ ยังคลุมเครือหรือเป็นการพักฐานเพื่อจะขึ้นต่อนะครับแต่ปีหน้าน่าจะเป็นปีที่ดีสำหรับทองครับ
ครับผม สุดท้ายนะครับ คุณพิพัฒน์ทิศทางค่าเงินบาทครับ คืออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมันปรับตัวแข็งค่าขึ้นมามากครับ แล้วมันมีปัจจัยหลักๆอะไร แล้วก็อาทิตย์นี้มันมีโอกาสที่จะกลับไปอ่อนค่าเหมือนเดิมได้ไหมครับ
ตัวค่าเงินบาทเนี่ยนะครับก็มีสองปัจจัยนะครับที่กระทบต่อค่าเงินบาทคือหนึ่ง การแข็งค่าของค่าเงินสหรัฐ นะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย นะครับค่าเงินบาท แข็งค่านะครับเพราะว่าค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่า นะครับ ตัวค่าเงินบาทสหรัฐ ค่าเงินค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ย ภาพรวมเนี่ยเป็นทิศทางลง นะครับ แต่จะมีการ rebound สลับ ก็เลยทำให้ค่าเงินบาทไทยเนี่ย
ครับ
นะครับค่อนข้างผันผวนลงลงขึ้นขึ้นคิดว่าวงจรนี้ยังเป็นอยู่นะครับยังไม่มีทิศทางที่ชัดเจนนะครับแล้วก็มีเรื่องของกำลังตีเรื่องผ่านสภาเรื่องของตัว Digital Wallet ห้าแสนล้านบาท
ครับ
นะครับซึ่งจะมีผลต่อค่าเงินบาทในระยะยาวนะครับถ้าเออประเทศไทยนะครับมีการกู้มาก นะครับเข้ามาใช้ในการเอ่อ กระตุ้นเศรษฐกิจครั้งนี้ ก็จะทำให้ระยะยาวค่าเงินบาทอ่อนนะครับส่วนระยะสั้นเนี่ยนะครับเราก็มองว่า เอ่อค่าเงินบาทเนี่ยกำลังจะตั้งฐานอยู่นะครับกำลังหาจุดเป็นแนวรับที่สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อเมื่อมารวมกับทองโลกแล้วเนี่ยราคาทองไทยเนี่ย ก็จะถูกลดลงเพราะว่าค่าเงินบาทแข็งค่าในเร็วกว่าสปอตเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อในมุมมองของทองไทยนะตอนนี้เมื่อเอาค่าเงินบาทมาเราก็อยากให้นักลงทุนเนี่ยเข้าซื้อนะครับ นะครับในช่วงของเดือนนี้ยังถ้าทองไม่ยืน สองพัน ได้ทองอาจจะพักฐานอีกอีกชุดหนึ่ง นะครับ ก็เอ่อตรงแนวรับ นะครับแถวประมาณสัก สามหมื่นสองพัน ห้าร้อย ถึง เจ็ดร้อย เนี่ย นะครับเป็นแนวรับที่สำคัญของ ราคาทองไทยส่วนแนวต้านเนี่ย ก็อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสามพัน นะครับ หนึ่งร้อยถึงสามร้อย ครับ
โอเคครับ
ครับ
ครับ สำหรับวันนี้นะครับ รายการ Gold Weekly ขอขอบคุณคุณพิพัฒน์มากๆนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับครับ สวัสดีครับ